พ่อค้ามือเหล็กไม่ไม่ไม่ใช่ถุงมือ
ห้าเก้า แต่คนวะ ว่า พอรู้รู้ดีกว่า
ปอกแบบแบบมือเปล่าเลย
ไม่มาแล้ว ไม่น่ามา กูไม่ไม่มันอบมันแบบมีแต่แก๊สนั่นเลยอ่ะ แล้วพอก็ได้เพราะว่าเราเอาลงไว้ก่อนเดี๋ยวเรา
โอ้ น้องระแวงฝน นี่
ต้องเลย
ทุเรียนคุณเบนซ์ทุเรียนคุณเบนซ์
พี่
บ่าวนิพนธ์ให้มาเนี่ยสวัสดีครับ
ใจเย็นนะพี่นะ มาสายฝนตก
เรามาสายแบบนี้
มารอ ขอโทษทีนะพี่ รู้สึกผิดเลย แต่ ผมเริ่มชิวแล้วไงเพราะว่า เดือนหนึ่งก็
ตลาดวายแล้วเดือนนึง
ไม่ได้พี่เลย ไม่ได้ เมื่อเช้าคนมาส่งลงทุเรียนเราลงคนเดียว ไม่ไหวจริง
เนี่ยถุงมือไม่ต้องถุงมือไม่ต้องเพราะร้านนี้ เอกลักษณ์เขาเลยนะ คนไปแซววันบอกทุเรียนมือเหล็ก
ครับครับ
<laughs> บอกบอกบอกถุงมือไม่ต้องใช้
พอเร็ว เดี๋ยวพักไว้ก่อนก็ได้ค่อยเลี้ยงก็ได้ แต่เวลาเขาหยิบเราก็บอยคอยบอกเขาเขาเข้ามาปอกขายกันก็ได้ลูกค้ารอเยอะ
วันนี้พอดีฝนตกเลยเพื่อนก็เลยมาช้ากันนิดนึง
บางเชียบเลยพี่
เนี่ยเปลือกเปลือกบางมากเลย
บางมาก
นี่คนคนซื้อได้กำไรเพื่อนเพราะว่าจะได้เนื้อปริมาณเนื้อเยอะ
เอามีเข่งว่างบ้างเอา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 ที่ใส่ใส่เข่งมาเลย
เนี่ยเนื้อกำลังกินเลย ปูอ้วนๆเลยนะลูกไม่ลูกไม่ใหญ่มากแต่ปูอ้วนมาก
พี่แตะเบาๆนะครับห้ามกดแรงนะครับ เออเอาแบบไหนบอกได้นะครับ กลัวแต่กลัวกดเป็นรอยนิ้วแล้วขายยาก พี่เอาแบบไหนบอกได้นะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเลือกให้ ว่าถ้าเอาไปกดแบบนั้นเรียบร้อยเลย เอาแบบไหนบอกได้นะพี่ ถ้ากดไปแล้วมันจะเป็นรอยนิ้วเพราะทุเรียนมันเนื้อพอดีกินหมดแล้วอะครับ
นี่ บอกลูกลูกนี้คุ้มมากเพื่อนได้เนื้อเยอะมากเนี่ยดูเลยโอ้เนี่ย มีอีกลูกนึง
เนื้อเยอะมาก
นี่ทุเรียนคุณเบนซ์เพื่อนๆไปติดตามเขาที่หน้าเพจได้นะ
ครับ
ว่าว่าวันไหนไปที่ไหนไปตามที่หน้าเพจได้เลย
ครับพี่ติดตาม ฝากติดตามด้วยครับ ทุเรียนขายถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ ปีหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะขายผลไม้นำเข้าแล้ว
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่หน้าเพจเลยเพื่อนๆทุเรียนทุเรียนคุณเบนซ์
ใช่ครับพี่ ตามหน้าเพจ ลูกตรงสีไม่นี่นะแต่หวานเจี๊ยบเลยบอกให้ ไหน อันนั้นนะพี่พี่มันนิ่มแล้วนะอย่าไปจิ้มมันพี่อย่าไปจิ้มมันมันนิ่มแล้ว ก็อย่างที่พี่งอมอ่ะพี่มันงอมแล้วพี่กินงอมได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกูตามมีดกูก่อนมีดกูหาย มึงรู้ป่ะกูเหลือแต่ไอ้เล่มบิ่นไอ้เล่มบิ่นที่ฟันกันพัง เอาไปบ้านแม่แล้วเอามาคืนกูด้วยนะไม่ใช่เอาไปแล้วไม่เอากลับมาเลย มึงจะบอกนะว่าแม่เอาไปอ่ะ
ผูอ้วนมากเพื่อน <coughs> ปูดูปู
ไปมากลับใช้เล่มบิ่นเลย
ดู
อืมดูเนี่ย เย่
ปูอ้วน นี่ครับ อ่าเหลือปูนึง
โอเค
เขาเลือกมาดีเพื่อนได้ทุเรียนเปลือกบางนะ
ได้ดูไหมพี่ นี่นี่นี่พี่พี่ต้องจับตรงนี้ก่อน ลืมเลย ได้ถึงก่อน ตามมากเลยวันนี้ กลัวนะพี่นะฝนตกนะผมไม่กล้าลงของก็เลยร้อยฝนหยุดก่อน สองโลสี่ ห้าห้าเก้าสองสี่ เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดตังค์ให้ ว่ามึงมึงแยกแยกก่อนนะบอย หรือลูกค้าเลือกมามึงก็แยกไปก่อนไอ้นี่มันขายโลอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงดูไม่ออกอ่ะถามจริงมึงแกล้งปะเนี่ย มึงว่าหนามใหม่หนามเก่าอ่ะควรมึงแยกก่อน ไม่ใช่เขาเอาลูกใหม่ไปเลยอันนี้ถ้าเขาไม่เอาเนื้อร้อยเจ็ดสิบมึงมึงดูหนามไม่ออกเหรอ ไม่ได้บอกแยกก่อน ไม่ได้แยก
นี่ลูกค้าคนเดียวนี้สามลูกเลยนะ
ใจเย็นนะพี่นะแป๊บเดียวชอบลูกไหนพี่ก็เลือกไว้ก่อนก็ได้ เอางี้ดีกว่ารอนานแล้วไอ้พี่อันเนี้ย อันเนี้ยร้อยหกสิบบาทอันนู้นร้อยสามสิบพี่เลือกเอา แต่แต่นู้นมันมีของใหม่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแยกอีกทีนึงเพราะว่าตอนเรียงผมว่าไม่ได้วางยังไม่ได้แยกไว้ ไอ้บอลมันมีแค่ว่าเนื้อสวยอ่ะ มีปะ เนื้อเนื้อแบบว่าพอดีนุ่มในอ่ะ ฮะ กูใหญ่มาเลย อันนี้อันนี้ไปแล้วกันพี่ แถมนี่ให้ โอเคนะ ครับเดี๋ยวแถมนี้อันนี้พี่
นี่อันนี้แถม
มันมีแค่สามภูลง ผมอยาก ผมตั้งให้ อันนี้ผมไม่กิน
เนี่ยซื้อสามลูกมีมีมีแถมด้วย
นะ